ในวันที่ควรเป็นวันแห่งความสุขทำไมเจ้าบ่าวถึงทรุดลงกับพื้น เขาเห็นอะไรใต้ผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น หญิงสาวผู้สวยงามราวเทพธิดากลับแฝงความลับบางอย่างไว้ในรอยยิ้ม และเมื่อเสียงกระซิบจากอดีตเริ่มดังขึ้น งานแต่งครั้งนี้อาจไม่ใช่จุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ แต่มันคือพันธะที่ผูกไว้กับความตาย วิวาห์เกือบล่ม เจ้าบ่าวตะลึงหลังเห็นหน้าเจ้าสาวสวยจนขาอ่อนแรงเป็นลมกลางพิธี เสียงระฆังดังขึ้นอย่างแผ่วเบา ดอกไม้สีขาวโปรยปรายในอากาศ กลิ่นหอมจางๆของดอกลิลลี่ลอยออกอวนทั่วโบสถ์ แขกทุกคนลุกขึ้นยืนเป็นระเบียบ เสียงดนตรีเริ่มบรรเลงช้าๆแผ่วๆ ประตูไม้บานใหญ่ค่อยๆเปิดออก เจ้าสาวเดินเข้ามาช้าๆ ผ้าคลุมหน้าโปร่งแสงไหวตามจังหวะก้าวเดิน ชุดแต่งงานสีขาวสะอาดตา ประดับด้วยลูกไม้ละเอียดซับซ้อน สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เธอ เจ้าบ่าวยืนแข็งอยู่ตรงแท่นพิธี หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ มือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ริมฝีปากแห้งผาก เขาเพิ่งเคยเห็นเธอครั้งแรกในวันนี้ ก้าวแล้วก้าวเล่าเธอเดินเข้ามาใกล้ เสียงส้นสูงกระทบพื้นสะท้อนในความเงียบ เธอเงยหน้าขึ้น ผ้าคลุมหน้าโปร่งแสงสะท้อนแสงแดดอ่อนๆ แล้วเธอก็หยุดอยู่ตรงหน้าเขา มือของเพื่อนเจ้าสาวค่อยๆยกผ้าคลุมขึ้น ใบหน้าของเธอค่อยๆเผยให้เห็นทีละนิด แสงจากหน้าต่างกระทบแก้มเนียนละเอียด ดวงตาของเธอวาววับอย่างน่าประหลาด เจ้าบ่าวจ้องมองเธอไม่กระพริบตา ทันใดนั้น หัวใจของเขาเหมือนหยุดเต้น ลมหายใจขาดช่วงไปหนึ่งจังหวะ ดวงตาเบิกกว้าง ขาเริ่มสั่นเล็กน้อย เธอสวย งามเกินกว่ามนุษย์ปกติ งามจนเขารู้สึกไม่แน่ใจว่าเธอมีเลือดเนื้อ งามจนเหมือนภาพวาดที่มีชีวิต แต่ภายใต้ความงามนั้น เขาสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ไม่ปกติ ดวงตาของเธอดูลึกเกินไป เหมือนบ่อที่ไร้ก้น ไม่มีประกายของชีวิต ไม่มีแม้แต่เงาสะท้อนของแสง ริมฝีปากของเธอยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเย็นชา ไม่มีความอบอุ่น เหมือนเธอไม่ได้ยิ้มเพราะความสุข แต่กำลังซ่อนบางอย่างอยู่ภายใน เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นในหูของเจ้าบ่าว เขาหันมองรอบตัว ไม่มีใครพูด ไม่มีใครขยับ กลิ่นหอมจากดอกไม้จู่ๆก็เปลี่ยนไป กลายเป็นกลิ่นเย็นเยียบเหมือนดินเปียก เหมือนหลุมฝังศพที่เพิ่งเปิดออก อากาศรอบตัวเริ่มหนักอึ้ง เขาหายใจไม่ออก เธอยื่นมือมา เล็บเรียวยาวจนผิดธรรมชาติ ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะที่หลังมือของเขา เจ้าบ่าวสะดุ้ง ขาอ่อน เขาทรุดลงทันที ภาพตรงหน้าหมุนวน เขารู้สึกเหมือนจะเป็นลม เสียงในโบสถ์เงียบลง ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครช่วย ทุกคนยืนนิ่ง เหมือนกลายเป็นรูปปั้น แม้แต่บาทหลวง ยังยืนนิ่งอย่างผิดปกติ เจ้าสาวโน้มตัวลง กระซิบใกล้หูของเขา เสียงของเธอนุ่มนวล แต่แฝงความเย็นเยือก ในที่สุดเราก็พบกันอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคน มันแหลม เบา แต่กรีดลึกเข้าไปในจิตใจ เจ้าบ่าวพยายามจะพูด แต่ลิ้นหนัก คอแห้ง เสียงไม่ออกจากปาก ภาพในหัวของเขาแล่นไว ใบหน้านี้ เขาเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ฝันร้ายในวัยเด็ก หญิงสาวในชุดขาว ยืนร้องไห้อยู่ข้างเตียงเขา แม่เคยพูดว่า อย่าทักท่าฝันเห็นเธออีกครั้ง อย่าตอบรับเสียงเรียกนั้นเด็ดขาด แต่วันนี้ เขากลับยืนอยู่ต่อหน้าเธอ ต่อหน้าคนที่ไม่ควรมีตัวตนบนโลกนี้ เธอกระพริบตาช้าๆ ดวงตาคู่นั้นเป็นประกายแปลกประหลาด เหมือนจะเรืองแสงในเงามืด เจ้าบ่าวหายใจถี่ หน้าอกขยับขึ้นลงแรง เขาพยายามยันตัวลุกขึ้น แต่เหมือนแรงถูกดูดออกจากร่าง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก แขนขาไร้เรี่ยวแรง เขามองไปรอบตัวอีกครั้ง ทุกคนยังคงนิ่ง เงียบ เยือกเย็น เสียงฝีเท้ากระทบพื้นดังขึ้นอีกครั้ง ช้า เรียบ เป็นจังหวะ เหมือนมีใครอีกคนกำลังเดินเข้ามา เขาหันไป ด้านหลังของโบสถ์ มีเงาหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด เงานั้นสูงโปร่ง แต่ไม่มีใบหน้า มีเพียงความมืดที่บิดเบี้ยว เหมือนควันสีดำ เคลื่อนไหวช้าๆตรงมาทางพิธี เจ้าสาวยังคงยิ้ม เธอหันไปมองเงานั้น แล้วยื่นมืออีกข้างออกไป เหมือนเชื้อเชิญ เจ้าบ่าวสั่นไปทั้งตัว เขาจำได้แล้ว เสียงกระซิบ ดวงตาคู่นั้น รอยยิ้มแช่เย็นนั้น คือเธอ หญิงสาวในฝันร้ายครั้งนั้น คืนที่เขาเกือบตายตอนอายุเจ็ดขวบ ที่เขานอนไม่ได้เป็นสัปดาห์ เพราะเห็นเธอยืนอยู่ปลายเตียง กระซิบชื่อเขาเบาๆ เหมือนกำลังรอคำตอบ เขาเคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ จนเขาเลิกพูดถึง เก็บมันไว้ในใจ หวังว่าเธอจะไม่มีอยู่จริง แต่วันนี้ เธอกลับมายืนอยู่ตรงหน้า ในชุดเจ้าสาว ท่ามกลางแขกนับร้อย แต่ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครเห็นสิ่งที่เขาเห็น มือของเธอยังคงยื่นมา รอให้เขาจับ รอให้เขารับ รับสิ่งที่เธอเคยให้ เมื่อหลายปีก่อน เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม ชัดกว่าเดิม รับฉันไว้แล้วจะไม่มีวันพรากจากกันอีก เจ้าบ่าวพยายามตะโกน ไม่มีเสียง พยายามลุก ร่างกายหนักเหมือนหิน น้ำตาเริ่มไหล ไม่ใช่เพราะซึ้ง แต่เพราะกลัว กลัวจนแทบขาดใจ กลัวว่า นี่จะไม่ใช่แค่พิธีแต่งงาน แต่คือการสาบานวิญญาณ เขากำลังถูกผูกไว้ ไม่ใช่ด้วยแหวนทอง แต่ด้วยพันธสัญญาบางอย่าง ที่ไม่มีวันถอนตัวได้อีกต่อไป ดวงไฟในโบสถ์เริ่มสั่นไหว แสงสีเหลืองนวลกลายเป็นส้มเข้ม แล้วเริ่มกระพริบ เงาดำที่เคลื่อนเข้ามาไกล เริ่มขยายใหญ่ขึ้น กลืนกินความสว่างรอบตัว เจ้าสาวยังยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้น แต่ไม่ใช่รอยยิ้มของคนมีความสุข เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลับ ลึก เยือกเย็น อันตราย เจ้าบ่าวพยายามหันหน้าหนี แต่คอเหมือนถูกตรึงไว้ ดวงตาของเธอจับเขาแน่น มองลึกเข้าไปในจิตใจ ขุดความทรงจำเก่าๆ และสิ่งที่เขาเคยลืมไปแล้ว เสียงกระซิบดังอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ในหู แต่มาจากทุกทิศทาง จากผนัง จากพื้น จากเพดาน จากภายในตัวเขาเอง เราสัญญากันไว้แล้วจำไม่ได้หรือ ตอนเธอขอพรใต้ต้นไม้ต้นนั้น ตอนเธอกลัวจะตาย ฉันตอบรับและตอนนี้ถึงเวลาที่เธอต้องตอบแทน ภาพในหัวแล่นกลับมาอย่างรุนแรง เด็กชายตัวเล็กนั่งร้องไห้ใต้ต้นไม้ใหญ่ กลางป่ามืด ลำตัวเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน เลือดซิบที่หัวเขา่า มือเล็กๆกำต้นไม้แน่น เขาพูดเบาๆ ใครก็ได้ช่วยฉันที แล้วเธอก็มาปรากฏ ในชุดขาว ดวงตานิ่ง มือเย็นเยียบ เธอยื่นออกมาให้เขา เขาจับไว้ เธอยิ้ม และพูดเพียงประโยคเดียว แล้วฉันจะกลับมา เมื่อถึงเวลา ตอนนั้นเขาคิดว่าเป็นแค่ฝัน แต่วันนี้เธอกลับมายืนอยู่ตรงหน้า ในวันแต่งงานของเขา กลางโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ ท่ามกลางผู้คนที่ไม่รู้เลยว่ากำลังร่วมเป็นพยาน ให้กับพันธสัญญาโบราณที่ไม่มีวันลบล้าง มือเธอยังคงยื่นมา นิ่ง มั่นคง รอคำตอบสุดท้ายจากเขา เขารู้ ถ้าเขาจับมือนั้นอีกครั้ง เขาจะไม่มีวันได้กลับไปใช้ชีวิตปกติ จะไม่มีวันได้ออกจากพิธีนี้ ในฐานะมนุษย์คนเดิมอีกต่อไป หัวใจของเขาเต้นแรง เหมือนจะระเบิดออกจากอก เสียงในหัวดังอื้ออึง ภาพตรงหน้าสั่นไหว น้ำตาไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว เขาสั่นศีรษะ พยายามตะโกน พยายามปฏิเสธ แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ร่างกายไม่ตอบสนอง มีเพียงดวงตาที่เบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว เจ้าสาวขยับเข้ามาใกล้ เพียงครึ่งก้าว เขาได้ยินเสียงกรีดเบาๆ เหมือนเล็บขูดผิวไม้ แว่วจากพื้นใต้เท้า พื้นไม้เริ่มเปลี่ยนสี กลายเป็นสีเข้ม เปียก เหมือนมีบางอย่างซึมออกมาจากใต้ดิน กลิ่นคาวเลือดโชยขึ้นมาในทันที แผ่กระจายไปทั่วโบสถ์ เสียงสวดที่ควรจะบรรเลงอย่างเงียบงัน จู่ๆก็แปรเปลี่ยน กลายเป็นเสียงคร่ำครวญ เสียงร้องไห้ของหญิงสาว สลับกับเสียงหัวเราะของเด็ก แหลมสูง หลอนประสาท มือของเธอยังคงยื่นตรงหน้าเขา เขาไม่อาจหันหน้าหนีได้ ราวกับแรงมืดที่มองไม่เห็น ตรึงเขาไว้กับจุดนั้น ทันใดนั้น เงาดำที่เคลื่อนเข้ามาก่อนหน้านี้ ก้าวมาหยุดอยู่ข้างเธอ มันไม่มีใบหน้า ไม่มีเสียง แต่กลับรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง ลมหายใจเริ่มพร่ามัว ปลายนิ้วเริ่มชา เขารู้ เวลาของเขากำลังจะหมดลง เจ้าสาวหันไปมองเงาดำนั้น จากนั้นเธอหันกลับมา สบตาเขาอีกครั้ง น้ำเสียงของเธออ่อนโยน แต่น่ากลัวจนขนลุก ถ้าเธอไม่รับฉันในวันนี้ ฉันจะไปรับแทนเธอคนอื่น แม่เธอ น้องสาวเธอ หรือว่าที่เจ้าสาวอีกคนที่เธอแอบรักในใจ เขาเบิกตากว้าง ขาทรุด ร่างกายทรุดฮวบลงกับพื้น เธอรู้ เธอรู้ทุกอย่าง รวมถึงสิ่งที่เขาไม่เคยบอกใคร แม้แต่กับตัวเอง น้ำเสียงของเธอกระซิบช้าๆ เป็นประโยคสุดท้ายที่แทงลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา เลือกสิ คนหนึ่งต้องไปกับฉัน เจ้าบ่าวตัวแข็ง เหมือนถูกสาปให้กลายเป็นหิน ความเงียบปกคลุมทั่วโบสถ์ ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีเสียงคนหายใจ แม้แต่เสียงลมหายใจของเขาเอง ก็เบาจนแทบไม่ได้ยิน เงาดำข้างกายเจ้าสาวเริ่มเคลื่อนไหว มันแผ่ขยาย เหมือนละลายลงกับพื้น เลื้อยไปอย่างช้าๆ ใกล้ผู้คนที่ยืนอยู่โดยไม่ขยับ รวมถึงแม่ของเขา ที่ยืนอยู่แถวหน้า ดวงตาเธอเบิกโพลง แต่นิ่งสนิท เขาอยากจะร้อง อยากจะยื้อ อยากจะตะโกนว่าพอแล้ว แต่ร่างกายยังไม่ฟื้น ลมหายใจยังติดขัด ความกลัวรัดรอบลำคอแน่น เหมือนเชือกที่มองไม่เห็น เจ้าสาวโน้มตัวลงอีกครั้ง ใบหน้าเธอใกล้เขามาก เขาได้กลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ แต่กลิ่นนั้นเปลี่ยนเป็นกลิ่นเน่า กลิ่นที่เหมือนศพเก่าๆ ถูกฝังไว้นานหลายปี ซ่อนอยู่ใต้ความงามอันเย้าวน ดวงตาของเธอจ้องลึกเข้าไปในตาเขา ไม่มีการกระพริบ ไม่มีความลังเล เสียงของเธอชัดเจน กรีดลึกเข้าไปในความคิด ถ้าเธอไม่เลือกภายในหนึ่งนาที ฉันจะเลือกให้ แสงทั้งหมดในโบสถ์ดับวูบ เงาดำหยุดนิ่ง แขกทุกคนเริ่มสั่น แต่ไม่มีใครขยับแม้แต่น้อย เธอเริ่มนับ เสียงเบา แต่ดังก้องในหัวเขา หนึ่ง สอง สาม เขาได้ยินเสียงแม่เรียกชื่อเขาเบาๆ ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตา แต่น้ำตานั้นค้างอยู่ตรงขอบเปลือกตา ไม่ไหล เหมือนเวลาในร่างเธอหยุดนิ่ง สี่ ห้า เงาดำขยับเข้าหาแม่เขาช้าๆ เงานั้นเหมือนมือขนาดใหญ่ ค่อยๆยกขึ้นเหนือศีรษะเธอ หก เจ้าบ่าวเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรง ภาพทุกอย่างเริ่มพร่าเลือน เหมือนกำลังจมลงสู่ฝันร้ายลึกที่สุดในชีวิต เจ็ด เขาขยับนิ้วมือได้แล้ว มือของเขาสั่นระริก เหงื่อไหลลงขมับ เขารู้ว่าเขาต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ แปด เก้า เขาเงยหน้าขึ้น จ้องตาเจ้าสาวอีกครั้ง ก่อนจะยื่นมือของตัวเองออกไป ปลายนิ้วของเขาสั่น มือค่อยๆยกขึ้นช้าๆ ระยะห่างระหว่างมือของเขา กับมือของเธอ เหลือเพียงไม่กี่เซนติเมตร เสียงสุดท้ายก่อนจะถึงสิบ ถูกกลืนไปในความเงียบ ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง เงาดำค้างอยู่กลางอากาศ แขนของมันชูขึ้น พร้อมจะฉกวิญญาณของใครสักคนในวินาทีนั้น เขาหลับตา ลมหายใจขาดช่วง ใจเต้นแรง ร่างกายยังสั่นไม่หยุด แต่มือของเขา แต่ลงบนมือของเธอ ความเย็นแล่นปราดเข้าสู่เส้นเลือด เหมือนน้ำแข็งไหลเข้ากระดูก แต่เขายังจับไว้แน่น มือของเธอไม่มีเลือดเนื้อ เหมือนกำลังจับเงา หรือควัน หรือบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ ทันทีที่มือเขาแตะเธอ เสียงแตกดังเปรี้ยก็ดังขึ้นรอบตัว โบสถ์ทั้งหลังสั่นสะเทือน กระจกสีบนหน้าต่างแตกร้าว แต่ไม่มีเศษใดหล่น เพียงแต่แสงที่เคยลอดผ่านกระจกเหล่านั้น เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ราวกับเลือดสด เจ้าสาวหลับตา รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นอย่างพอใจ แต่ในวินาทีนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงฝีเท้า หนัก แน่น วิ่งตรงเข้ามาทางกลางโบสถ์ เจ้าบ่าวสะดุ้ง เบิกตาขึ้น พยายามมองผ่านม่านความสั่นไหว เงาหนึ่งกำลังวิ่งเข้ามา เป็นหญิงสาว ในชุดเดรสธรรมดา ไม่มีเครื่องประดับใด แต่มีดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา อย่าแตะต้องเขา เธอตะโกน เสียงนั้นดังชัดจนโบสถ์สถาน เงาดำหันไปมองทันที เจ้าสาวสะดุดเล็กน้อย มือของเธอชะงัก แต่ยังจับไว้แน่น เจ้าบ่าวมองเธอ เธอคือ หญิงสาวที่เขาแอบรัก คนที่เขาไม่เคยกล้าบอกความในใจ คนที่เขาเลือกไม่ได้ในชีวิตจริง แต่จิตใจของเขา เลือกเธอมาตลอด เงาดำเคลื่อนเข้าหาหญิงสาวคนนั้น เธอยืนนิ่ง ไม่กลัว ไม่หนี เธอจ้องตาเจ้าสาว และพูดช้าๆ เขาไม่เคยเป็นของเธอ เธอแค่ขโมยเขาไปตอนที่เขากลัว แต่วันนี้เขามีคนที่ยืนข้างเขาจริงๆ แสงรอบตัวเปลี่ยนไปอีกครั้ง เงาดำสั่น เหมือนกำลังจะสูญเสียรูปทรง แสงสีขาวเรืองขึ้นจากมือของหญิงสาว มือที่ไม่มีแหวน แต่มีหัวใจ เจ้าสาวเริ่มหายใจแรงขึ้น รอยยิ้มของเธอจางลง เธอกระชับมือที่จับเจ้าบ่าวไว้ แต่เขาหันไปมองหญิงสาวคนนั้น แววตาเปลี่ยนไป จากหวาดกลัว เป็นเด็ดเดี่ยว เขาเริ่มจะพูด เสียงเขาแหบ เบา แต่ชัด ฉันเลือก เขากลืนน้ำลาย เสียงของเขาสั่น แต่หนักแน่นกว่าครั้งไหนในชีวิต ฉันเลือกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น คนที่ไม่กลัวจะเดินฝ่าความมืดเข้ามาหาฉัน คนที่ไม่ใช่พันธะในอดีตแต่คืออนาคตของฉัน มือของเขาหลุดจากมือเจ้าสาว ทันทีที่สัมผัสหลุดออก ลมเย็นเยือกพัดวูบไปทั่วโบสถ์ เหมือนมีบางสิ่งถูกฉุดออกจากร่าง ความมืดเริ่มสั่น เงาดำกรีดร้อง เสียงนั้นสูง แหลม บาดหู แต่กำลังอ่อนแรงลง เจ้าสาวก้าวถอยหลัง ดวงตาเธอเบิกกว้าง ใบหน้าที่งดงามเริ่มแปรเปลี่ยน ผิวที่เนียนนุ่มเริ่มแตกร้าว เหมือนหน้ากากที่กำลังหลุดออก เผยให้เห็นเบื้องหลังที่แห้งกรัง ซีดเผือด และไร้ชีวิต แสงจากหญิงสาวผู้มาใหม่ ค่อยๆแผ่ซ่านทั่วโบสถ์ มันไม่สว่างจ้า แต่ชัดเจน อบอุ่น กลิ่นดอกไม้หอมหวานกลับคืน กลิ่นของชีวิต กลิ่นของความหวัง เงาดำค่อยๆหดเล็กลง บิดเบี้ยว และแตกสลาย เจ้าสาวกรีดร้องครั้งสุดท้าย ก่อนร่างเธอจางหาย กลายเป็นผงสีขาวล่องลอยในอากาศ ไร้เสียง ไร้เงา ไร้คำสัญญา เวลาหยุดนิ่งค่อยๆเคลื่อนกลับมา แขกในงานเริ่มขยับตัว เสียงพูดคุยเบาๆดังขึ้น ดนตรีบรรเลงกลับมาอีกครั้ง ไม่มีใครจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อครู่ มีบางสิ่งที่พวกเขาไม่ควรเห็นผ่านเข้ามาในพิธี เจ้าบ่าวหันไปหาหญิงสาว เธอยิ้ม ทั้งน้ำตา และความโล่งใจ เขาก้าวไปหาเธอ ยื่นมือออก ไม่ใช่เพราะคำสัญญาในอดีต แต่เพราะหัวใจในตอนนี้ มือของเขาอบอุ่น มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่จับไว้แน่น ดวงตาของทั้งสองสบกัน ไม่ต้องพูดอะไรอีก เพราะทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นจริงๆ จากการเลือกที่กล้าหาญที่สุด ในวันวิวาห์ที่เกือบไม่มีวันได้จบลงอย่างงดงาม